สวัสดีครับ กับผมนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ขอรายงานข่าวสำนักงาน ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนมิถุนายน พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการช่วยเหลือให้ลูกจ้าง ยี่สิบสี่ ราย ได้รับเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท ดังนี้ หนึ่ง ลูกจ้าง ยี่สิบสี่ ราย ได้รับเงินค่าจ้างค้างจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยหกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ สอง ลูกจ้าง ยี่สิบสอง ราย ได้รับเงินค่าล่วงเวลาในวันทำงาน หกพัน บาท ยี่สิบห้า สตางค์ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวานรนิวาส ณ ห้องประชุมตรีเพชร อาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวานรนิวาส ต่อมามอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด แปดสิบเก้า คน สัญชาติไทย แปดสิบสาม คน สัญชาติลาว หก คน จากการตรวจสอบในเบื้องต้น ไม่พบการกระทำความผิด วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญเกียรติวงนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพังโคน ณ ห้องประชุมลำน้ำอูน อาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพังโคน
วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ให้คำแนะนำการจัดทำโครงการโรงงานสีขาว และการจัดทำแนวปฏิบัติแรงงานที่ดี จี แอล พี กับบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน สำนักงานสาขาสกลนคร ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงนายจ้างเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตรวจแรงงานตามคำร้อง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร หัวหน้าคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะทำงาน ดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่ง โดยมีสถานศึกษานำเสนอผลงานต่อคณะทำงานจำนวน สิบหก แห่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจแรงงานในระบบและแรงงานนอกระบบ ในเขตอำเภอโพนนางแก้ว อำเภอกุสุมาลย์ จำนวน แปด แห่งดังนี้ หนึ่ง ตรวจแรงงานในระบบจำนวน สอง แห่ง พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ พนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป สอง ตรวจแรงงานนอกระบบจำนวน หก แห่ง กลุ่มอาชีพลูกจ้างทำงานบ้าน พบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประชุมชี้แจงกฎหมาย และภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร แก่นายจ้างลูกจ้าง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาสัมพันธ์กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยมีสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ต่อมา สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมประชุมรับมอบนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อให้การปฏิบัติราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และสามารถขับเคลื่อนนโยบาย และภารกิจสำคัญของจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน จากนั้น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ มีระบบการจัดการด้านยาเสพติด มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักเกณฑ์โครงการโรงงานสีขาว และข้อกำหนดมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มีระบบเฝ้าระวังปัญหาอย่างยั่งยืน จำนวน ยี่สิบหก คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จัดโครงการส่งเสริมความรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย คน โดยมีสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมอาคารเทิดพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบูรณาการร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กรอบแนวคิด ร่วมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา โดยนายชยุทธวงศ์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ ห้องประชุมอิรวดี โรงแรมพีซีพาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญเกียรติวงนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมอาคารเทิดพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ต่อมามอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจแรงงานในระบบ และแรงงานนอกระบบ ในเขตอำเภอเมืองสกลนคร อำเภอพรรณานิคม และอำเภอพังโคน จำนวน สิบห้า แห่งดังนี้ หนึ่ง ตรวจคุ้มครองแรงงานในระบบจำนวน สี่ แห่ง พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้อง เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำจำนวน สาม แห่ง พนักงานตรวจแรงงานจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป สอง ตรวจคุ้มครองแรงงานนอกระบบจำนวน สิบเอ็ด แห่ง กลุ่มอาชีพลูกจ้างทำงานบ้าน พบว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อเรื่อง ความปลอดภัยในการทำงาน ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไทย ของมูลนิธิโคเออร์จังหวัดสกลนคร ณ ศูนย์อภิบาลอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ตำบลท่าแร่ อำเภอเมืองสก